วันนี้จะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Obscure และก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกัน ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเกมนี้มีเนื้อเรื่องที่ชวนงงมากๆ เพราะตัวเกมมีการใช้ Time Skip บ่อย แถมเหตุการณ์บางอย่างก็ไม่อธิบาย และตัดไปดื้อๆ ถ้าท่านผู้ชมฟังแล้วรู้สึกแปลกๆ รู้สึกไม่เข้าใจ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะตัวเกมมันเป็นแบบนี้จริงๆ ถ้าใครเคยเล่นจะเข้าใจดีนะครับ โดยเรื่องราวเริ่มต้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในประเทศอเมริกา หลังจากที่ทุกคนได้เล่นบาสเกตบอลและได้กลับบ้านกันหมด ซึ่งจะเหลืออยู่แค่ตัวของเคนนี่แมทธิว ที่ต้องการจะฝึกชูตบาสต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่ง ทำให้ตัวเคนนี่ต้องอยู่คนเดียวในตอนกลางคืน และในเวลานั้นเองแอชลีย์ทอมสันซึ่งเป็นแฟนของเคนนี่ได้โทรมาหาเรื่องที่ได้นัดกันไว้ว่าวันนี้ต้องไปออกเดท เพราะแอชลีย์กลัวว่าเคนนี่อาจจะลืมนัด แต่ระหว่างที่เคนนี่กำลังคุยโทรศัพท์กันอยู่ จู่ๆก็มีใครบางคนแอบมาขโมยกระเป๋าของเคนนี่ไป เมื่อเคนนี่รู้ตัวจึงพยายามตามหาหัวขโมยดังกล่าว จนไปเจอกับทางลับข้างๆแมนชั่นใกล้ๆกับโรงเรียน ด้วยความมึนงงและสงสัย เคนนี่เลยเดินสำรวจข้างในแมนชั่น ทำให้เคนนี่เจอไฟฉายและปืนที่วางทิ้งไว้ ตอนนั้นเองได้สังเกตว่ามีเสียงออกมาจากใต้ดิน เคนนี่เลยตามเข้าไปดูจึงได้ไปเจอตัวของแดน ที่มีรูปร่างผอมเหมือนโดนอะไรสักอย่างทำร้ายมา และยังดูเหมือนจะโดนกักขังไว้ด้วย ทั้งสองคนจึงตัดสินใจร่วมมือกันออกจากที่นี่ ในระหว่างนั้นที่กำลังหนีออกไปจู่ๆก็มีพวกสัตว์ประหลาดบุกเข้ามา ทำให้แดนไม่สามารถหนีรอดไปได้ เคนนี่จึงพยายามที่จะหนีทางที่ตนได้ลงมานั่นเอง แต่ปรากฏว่ามีใครบางคนได้ปิดทางดังกล่าวไปแล้ว วันต่อมาแอลลี่จึงบ่นให้กับแชนนอนซึ่งเป็นน้องสาวของเคนนี่ฟังว่าเมื่อคืนเคนนี่ผิดนัดกับตัวแอดลี่ ซึ่งทำให้ตัวแอดลี่งอนและก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ตัวแชนนอนก็บอกว่าเมื่อคืนเคนนี่ก็ไม่ได้กลับบ้านและไม่ได้อยู่กับตน แชนนอนเลยกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรบางอย่างกับตัวเคนนี่ ทั้งสองจึงได้ตัดสินใจที่จะพยายามตามหาตัวเคนนี่ ทั้งแอลลี่และแชนนอนจึงได้ไปถามเพื่อนสนิทของเคนนี่ที่มีนามว่าจอห์นคาร์เตอร์ ในห้องเรียนว่าได้เห็นเคนนี่บ้างไหม แต่ทางตัวจอร์จเองก็ได้ตอบกลับมาว่าไม่เห็นเคนนี่เช่นกัน และด้วยความที่เป็นห่วงเพื่อน ตัวจอร์จก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าร่วมการตามหาตัวเคนนี่ โดยนัดแนะกันว่าจะเริ่มตามหาในช่วงเย็นหลังจากเลิกเรียน ซึ่งใน cutscene ที่ปรากฏขึ้นมาจะทำให้เราได้รู้ว่า ตัวภารโรงได้ทำการล็อกประตูเกือบทุกบานภายในโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่านักเรียนคนอื่นได้กลับบ้านไปหมดแล้วนั่นเอง หลังจากที่ตามหาตัวกันอยู่พักใหญ่ก็ไม่มีวี่แววของเคนนี่ ทั้งสามจึงได้ตัดสินใจขึ้นไปดูที่ห้องใต้หลังคาของโรงเรียน ทำให้พวกเขาได้เจอกับสัตว์ประหลาดที่บุกเข้ามาในเวลาเดียวกัน ศาสตราจารย์แดนนี่ก็ได้เข้ามาช่วยทุบกระจกบริเวณนั้นจนแตก ทำให้พวกสัตว์ประหลาดที่บุกเข้ามาโดนแดดที่สอดส่อง เผาตายในทันที หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดจบลงทั้งสามจึงได้บอกกับเดนนี่ว่าเคนนี่หายไป อาจารย์จึงตอบว่าให้ไปหาอาจารย์ใหญ่ฟีดแมน ซึ่งหลังจากนั้นตัวเดนนี่ได้ไขกุญแจเปิดอาคารหลักก่อนที่จะจากไป และหลังจากที่สำรวจกันอยู่พักหนึ่งก็ได้ไปพบกับชายที่มีชื่อว่าสแตน ซึ่งเป็นหัวขโมย ตัวของจอร์จเองจึงได้ถามสแตนว่าเจอเคนนี่ไหม แต่ตัวสแตนนั้นกลับตอบมาว่าไม่เห็น ทั้งสามเลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้สแตนฟัง สแตนเลยตัดสินใจว่าจะช่วยออกตามหาอีกแรง ต่อมาพวกเขาก็ได้สำรวจไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับเบาะแสบนโต๊ะทำงานของอาจารย์ใหญ่ ว่าตัวเขานั้นอยู่ที่ห้องสมุด หลังจากไขปริศนาภายในเกมไปมากมาย จากนั้นพวกเขาก็ได้พบตัวอาจารย์ใหญ่ พร้อมอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ตัวอาจารย์ใหญ่ฟัง แต่กลายเป็นว่าตัวอาจารย์ใหญ่กลับดูโมโหและโกรธอย่างไร้สาเหตุ แถมยังพยายามไล่ทุกคนให้กลับบ้านทันทีทันใดด้วย ส่วนเรื่องของเคนนี่อาจารย์ใหญ่บอกว่าจะออกตามหาเองให้ทุกคนกลับบ้านได้เลย ซึ่งตัวอาจารย์ใหญ่ได้กำชับแล้วก็บอกกับทุกคนว่าให้ไปหาตัวภารโรงเพื่อที่จะได้ให้ภารโรงเปิดประตูให้พวกเขาออกไปจากโรงเรียน ต่อมาพวกเขาทั้งหมดจึงได้ตัดสินใจไปตามหาตัวภารโรง แต่กลายเป็นว่าภารโรงนั้นกลับโดนฉีกกระชากเป็นชิ้นๆไปซะแล้ว พร้อมกับปืนลูกซองที่ตกอยู่ข้างๆ หนึ่งในกลุ่มดังกล่าวได้เดินไปสำรวจห้องกล้องวงจรปิด จากนั้นได้เหลือบไปเห็นนางพยาบาลคนหนึ่งที่ชื่อว่าอลิซาเบธวิสสันที่กำลังขอความช่วยเหลือผ่านกล้องวงจรปิด พวกเขาจึงตัดสินใจไปช่วย แต่การจะไปได้นั้นต้องผ่านห้องอาหารที่มีฝูงสัตว์ประหลาดอยู่ข้างใน หลังจากที่ตะลุยฝ่าดงสัตว์ประหลาดอยู่พักหนึ่ง ในที่สุดก็มาถึงห้องอาหารและได้เจอกับอลิซาเบธ แต่พอได้ช่วยออกมากลายเป็นว่าเธอนั้นได้เสียสติไปซะแล้ว หนึ่งในกลุ่มได้เปิดดูกล้องวงจรปิด เพื่อที่จะตามหาตัวเคนนี่ แต่หลังจากเปิดหาไปมาก็ได้พบกับภาพเคนนี่ที่กำลังถูกกักขังไว้ในห้องใต้ดินแห่งหนึ่งภายในโรงเรียน จากนั้นทุกคนเลยตัดสินใจที่จะออกไปตามหาตัวเคนนี่อีกครั้ง เมื่อทุกคนเดินสำรวจและไขปริศนาไปเรื่อยๆ ทุกคนจะได้เจอกับเดนนี่อีกครั้ง หนึ่งในกลุ่มได้สงสัยว่าทำไมเดนนี่มาทำอะไรอยู่ในห้องนี้ เดนนี่จึงได้บอกว่าเขาตามหาตัวอาจารย์ใหญ่อยู่ ซึ่งกลุ่มนักเรียนก็รู้อยู่แล้วว่าอาจารย์ใหญ่อยู่ที่ใด จึงได้บอกเดนนี่ไปว่าให้ไปตามหาที่ห้องสมุด เดนนี่เลยสั่งและกำชับว่าไม่ต้องตามมาไม่ว่าจะเหตุใดก็ตาม หนึ่งในกลุ่มเลยบอกว่าตอนนี้รู้แล้วว่าเคนนี่ถูกขังไว้ที่ห้องใต้ดิน เลยต้องการกุญแจจากเดนนี่ เพื่อที่จะเข้าไปช่วย แต่เดนนี่กลับตอบว่าไม่มีกุญแจ และได้ให้กุญแจของโรงหนังภายในโรงเรียนมาแทน นักเรียนทั้งหมดเลยได้เดินทางไปที่โรงหนังดังกล่าว และได้ไปเจอกับม้วนฟิล์มเก่าๆที่อยู่ข้างใน ทั้งหมดเลยได้เก็บมาและได้ไปเปิดดู ปรากฏว่าเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับการทดลองของฝาแฝดอาจารย์ใหญ่ ก่อนจะตัดจบไป ด้วยความมึนงง หลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดจึงได้เดินลงไปที่ชั้นใต้ดิน ผ่านลิฟต์ของโรงหนังเก่า ก่อนที่ลิฟต์จะขัดข้องและตกลงมา ขังพวกเขาไว้ใต้ดิน พวกเขาจึงเดินหาทางออกไปเรื่อยๆ จนพบกับเคนนี่ที่ถูกขังอยู่ แต่ทันใดนั้นเองอาจารย์ใหญ่ก็โผล่มา และโยนแก๊สยาสลบใส่พวกเขา จนทั้งหมดสลบไป เมื่อทุกคนตื่นขึ้นมาก็ต้องพบว่าตัวเองได้ถูกขังไว้ แต่ทั้งหมดก็หาทางออกมาได้ เคนนี่เลยได้บอกว่าทุกคนโดนฉีดเซรุ่มบางอย่างเข้าไปแล้ว หากได้รับแสงอาทิตย์มากเกินไปจะทำให้กลายพันธุ์เป็นพวกสัตว์ประหลาดที่ทุกคนได้เจอ ทุกคนจึงตัดสินใจที่จะมุ่งหน้าไปหอพักนักศึกษาเก่าที่สภาพผุพัง และเต็มไปด้วยฝุ่น ก่อนที่จะพบกับตู้เซฟบางอย่าง จึงได้เปิดดูปรากฏว่าเป็นตู้เซฟของแดนเมื่อต้นเรื่อง ที่ได้เก็บความลับของอาจารย์ใหญ่เอาไว้ โดยในเอกสารจะทำให้เราได้รู้ว่าตัวอาจารย์ใหญ่และน้องชายของเขาเกิดเมื่อปี คศหนึ่งพันเก้าร้อย และทั้งสองคนได้เดินทางไปยังประเทศโลกที่สามเพื่อตามหาพืชและสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่ามอร์ติฟิเลีย ซึ่งเป็นยาอายุวัฒนะทำให้เป็นอมตะหลังจากตามหาจนเจอ และได้ทำการฉีดมันเข้าไปในร่างกายของตัวเองและภรรยา ผลออกมาว่าทั้งคู่กลายเป็นอมตะ แต่พอถึงตาลีโอนาร์ดซึ่งเป็นน้องชายกลับกลายเป็นว่าลีโอนาร์ดได้กลายพันธุ์เป็นอสุรกาย หลังจากนั้นตัวอาจารย์ใหญ่และภรรยาจึงได้ก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นมาที่มีชื่อว่า Leapmore High School เพื่อที่จะได้จับเด็กนักเรียนบางคนมาเป็นหนูทดลองอย่างลับๆ เพื่อใช้ในการหาทางรักษาน้องชาย หลังจากที่ทั้งหมดรู้ความจริง ก็ได้หาทางกลับลงไปในชั้นใต้ดินอีกครั้ง ผ่านประตูบานใหญ่และทางลับที่เคนนี่เข้ามาในตอนแรก เมื่อลงมาถึงข้างล่าง พวกเขาได้หาทางเปิดประตูบานใหญ่อันสุดท้ายได้สำเร็จ และจู่ๆภาพก็จะตัดไปที่ครูเดนนี่ที่ได้ตามหาอาจารย์ใหญ่จนเจอแล้ว และได้บังคับให้อาจารย์ใหญ่ส่งเซรุ่มมา ซึ่งทางด้านของตัวอาจารย์ใหญ่ได้ตอบกลับไปว่าเดนนี่ติดเชื้อขั้นรักษาไม่หาย แต่เดนนี่ก็ไม่ฟังแถมยิงอาจารย์ใหญ่จนตาย หลังจากที่เดนนี่ฉีดเซรุ่มเสร็จเดนนี่ก็ถูกลีโอนาร์ดแทง และสะบัดไปโดนประตูใหญ่จนเสียชีวิต ต่อมาไม่นานนักเรียนทั้งหมดได้เดินทางมาถึงณห้องที่เกิดเรื่อง และได้สู้กับลีโอนาร์ด หลังจากต่อสู้อยู่พักหนึ่งจนเอาชนะมาได้ พื้นชั้นบนได้ตกลงมาทับลีโอนาร์ดจนเสียชีวิตไป หลังจากสู้เสร็จพวกเขาก็ปีนขึ้นมาจากซากที่ถล่มจนมาโผล่บนโรงยิม ทั้งหมดได้ฉีดเซรุ่มและหายเป็นปกติ แต่ทันใดนั้นเองลีโอนาร์ดยังไม่ตาย และได้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง ทำให้ทุกคนต้องต่อสู้กันอีกรอบ หลังจากที่ต่อสู้กันอยู่พักหนึ่ง หนึ่งในกลุ่มได้ล่อให้ลีโอนาร์ดไปโดนแสงอาทิตย์เต็มๆจนตายและก็สลายไป หลังจากต่อสู้เสร็จเคนนี่กับแอดลี่ก็ได้จูบกัน ส่วนจอร์จเองก็ได้กอดกับแชนนอน ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ตกลงเป็นแฟนกัน ทางด้านของสแตนก็ถึงกับเลี่ยนและเดินออกไปเจอกระเป๋า เอกสารอีกอันพอดี หลังจากที่หยิบขึ้นมาจู่ๆก็มีสัตว์ประหลาดโผล่มาแล้วก็กระโดดใส่ และก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ ที่เล่าไปเมื่อตะกี้นะครับจะเป็นฉากจบแบบดี แต่ถ้าเกิดว่าระหว่างที่คุณเล่นได้เผลอทำตัวละครใดตัวละครหนึ่งเสียชีวิตไปเนี่ยฉากจบจะกลายเป็นว่าทุกคนที่เราเล่นนะครับจะรอดและเดินกลับออกมาจะไม่มีฉากจูบอะไรแบบนั้นนะครับผม แล้วฉากจะตัดไปที่หลุมศพ ป้ายบนหลุมจะเขียนว่าเหยื่อที่โรงเรียนลิฟมอร์ แล้วก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อเรื่องเกม Obscure ถ้าเกิดว่าคุณฟังแล้วไม่งงเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าคุณเนี่ยเทพมากๆ เพราะตัวผมเองที่เป็นคนเล่นและคนเขียนบทยังงงเลยครับ บางครั้งก็ไม่เข้าใจบางเหตุการณ์ บางสัมพันธ์ก็ไม่ได้บอกอะไรเลย เช่นเรื่องของจอร์จกับแชนนอนที่ตัวเกมก็ไม่ได้บอกอะไรเช่นกันครับ ว่าทำไมทั้งคู่ถึงได้ชอบพอกัน แต่อยู่ดีๆตอนจบก็ดันรักกันซะงั้น แล้วก็ตกลงเป็นแฟนกัน งงมากๆครับ ผมเองเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเกมมันถึงออกมาแบบนี้นะ แต่ก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับว่าถ้าเกิดว่าได้เล่น คุณอาจจะชอบมันนะครับ แต่ก็ต้องย้ำก่อนว่าเกมมันเก่าแล้วนะครับ ปล่อยมาตั้งแต่ปี สองพันห้า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบเกมพวกระบบเก่าๆเนี่ยอาจจะรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็ปาจอยทิ้งได้นะครับผม